ไปประชุมใช่ไหมฮะไปประชุมแล้วก็ยังไม่ได้ทราบ
ตรงปาก แล้วพี่ตุ้มแมบ
ครับสำหรับกรณีข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ พอ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ทราบเรื่อง ก็ได้กราบนมัสการเจ้าคณะผู้ปกครองตามลำดับชั้นนะครับ ตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะครับ ซึ่ง <coughs> ในการกราบนมัสการ หลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดนะครับ ประเด็นของข่าวเนี่ยจะมีอยู่2ประเด็นหลักนะครับหนึ่งก็คือ เรื่องของความประพฤติของ พระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ยนะครับซึ่ง หลวงพ่อ ก็ อนุญาตให้พระรูปดังกล่าวเนี่ย ลาสิกขาตามความประสงค์นะครับ ทีแรก หลวงพ่อ ยังจะให้สึกที่ กรุงเทพด้วยซ้ำไปถ้าหากว่า สามารถดำเนินการได้แต่ตอนนี้ เนื่องจากว่า ทราบว่าอาจจะอยู่ระหว่างการเดินทางกลับมาที่เชียงใหม่นะครับ กรณีนี้ก็คือถ้าเดินทางมาถึงปั๊บเนี่ยหลวงพ่อได้สั่งการที่เจ้าคณะตำบลแล้วว่า ให้ พระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ยมาลาสิกขาที่ วัดเจ้าคณะตำบลนะครับ กรณีที่สองก็คือในเรื่องที่พระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ย ได้ ให้ข้อมูลว่าได้นำเงินของวัด บางส่วนเนี่ย โอนเงินให้กับผู้หญิงเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ในฐานะเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในจังหวัดเนี่ย ก็ได้สั่งการไปที่เจ้า คณะตำบล เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ด้วยนะครับ หากเป็นเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับข้อระเบียบกฎหมายทางฝ่ายบ้านเมืองก็ดำเนินการตามนั้นนะครับแต่ในเบื้องต้นทราบว่าทางพระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ย มีความ ยินดีที่จะชดใช้เงินในส่วนที่ ได้นำไปนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ ก็อยู่ที่ เจ้าคณะตำบล ก็พิจารณาดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่เช่นกันนะครับ